เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้สู่เกม EMERGENCY ยี่สิบ นะครับทุกคนครับเกมนี้เราจะได้รับบทเป็น อ่าคนดับเพลิงนะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวนี้คือ tutorial นะครับเราจะมาลองเล่นกันดูก่อนแล้วกันนะฮะ
Zoom the camera in and out.
โอเครู้สึกว่าจะมีเหตุเพลิงไหม้ตรงนี้ในไซต์ก่อสร้างนะแล้วก็จะมี mission อยู่ตรงนี้เนาะอ่าโอเคเขาบอกให้เรา control นะครับโอเคครับคลิกที่
Rescue vehicle with
อ่าไอคอนรูปรถนะฮะ
this green select
อ่านี่ฮะนี่จะเป็นรถเนี่ย heavy นะฮะ เป็นรถดับเพลิงขนาดใหญ่เนาะ โอเคครับใกล้ๆให้นี่เองนะทุกคน นี่ฮะรุ่นใหม่เลยนะครับ เอี่ยมอ่องเลยทุกคน ไป เกมนี้คือมันจะต้องควบคุมเพลิงนะ เราจะต้อง manage ผู้คนนะฮะในการแบบ เซ็นแบบส่งไปทำงานนู่นนี่นั่นนะให้ถูกต้องด้วยแล้วก็มีคนยืนดูเลยทุกคน โอเคเยี่ยมมากนะฮะ ให้คลิก แล้วก็โอเค นี่ฮะโหลดคนลงนะ อ่ามีอยู่สามคนเนาะ โอเคครับคลิกที่ทีมนะฮะกดตรงนี้
Now take a look at the
โอเค
objects near the blaze. All the objects
จากนั้นเราคลิกไปแล้วนะครับ
firefighter are highlighted.
แล้วก็คลิกไปที่ไฟ โอเค แล้วเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์นะฮะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นหัวจ่ายเนาะ หัวจ่ายน้ำนะฮะโอเคเรียบร้อย แล้วก็อีกคนนึงนะครับ ได้ไหมอีกคนนึงอ่าต้องเป็นคนนี้นะ อ่ากดเข้าไปนะฮะ โอเคอ่ะแล้วก็คลิกไปตรงตรงนี้นะฮะ นี่รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเชื้อเพลิงนะเนี่ย คือถ้ามันแบบมันลามมาตรงเชื้อเพลิงนี่อาจจะเกิดเกิดอันตรายได้นะฮะคือมันมีแบบ emergency หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะครับแล้วก็พวก อ่าการแพทย์อะไรเงี้ย แล้วก็ดับเพลิงเนาะ อ่าโอเค อ่ะเริ่มเริ่มแบบควบคุมเพลิงได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีคนเจ็บเนาะ โอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เข้าไปเช็คสถานที่หน่อย เข้าไปดูไม่ได้เลย โอเคเขาบอกว่าให้โฮนะฮะคลิกตรงนี้ แล้วก็กลับเข้ารถนะฮะ โอเค คือรถจ้า เรียบร้อยนะฮะ
Perfect. By the way, there's just been a traffic accident in the mission area.
เออภาพสวยเนี่ย
With the overview map in the bottom left.
แล้วก็กดตรงไหนต่อ
Heavy rescue vehicle and the scene of the accident are both show obvious.
อ่าตรงนี้มีเหตุนะฮะ
On the scene yourself, simply move
รถชนนะครับ ก็คือคำว่า emergency เนี่ยคือมันเป็นเหตุฉุกเฉินนะคือชื่อเกมมันคือแบบไม่ได้เจาะจงนะว่าจะเป็นในส่วนของการดับเพลิงหรือว่าตำรวจหรือว่าการแพทย์อะไรเงี้ยคือมันรวมหมดเลยนะทุกคน อ่ะ
The mission area by moving the mouse pointer to the edge of the
บอกว่าให้เรานะครับ move cursor ไปที่ขอบ โอเค แล้วไงต่อ กด shift นะฮะ แล้วก็ move cursor ไปที่ขอบเหมือนกัน อ่ะ โอเค <laughs> งงเว้ย อะไรวะ
Okay,
อ่าโอเค ทุกคน <coughs> ต่อมานะคลิกที่
there's injured inside.
heavy นะฮะ รถคันนี้นะ
Wait orders.
โอเค แล้วก็คลิกไฮไลท์นะครับ ไปที่ area ที่เกิด
Heavy machinery
เหตุนะฮะ scene นะ
to
accident นะฮะ โอเค send heavy ไปที่นั่นนะครับ
Right-click the highlighted area to send it.
โอเค เขาจะมี area ในการที่เราให้เรากดได้นะ
Send the heavy rescue vehicle to the highlighted section of the mission area.
แล้วกดไปครับ โอเคครับ ไปถึงแล้วครับ <coughs> ตรงข้างบนนี้เป็นรถไฟเนาะ
Now let's get your fire
เอาละตอนนี้นะฮะ เราก็จะต้องทำการ get out นะครับ
draw the cover.
ออกจากรถเหมือนเดิมนะฮะ โอเค มีมีมีคนเจ็บไหมเอ่ย รู้สึกว่าจะมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวนะ แล้วก็เสียหลักนะชนนะครับ โอ้โห กระจกแตกนะฮะ
Yes, okay.
อ่านี่ครับ นี่ฮะ เราต้องทำการเปิดประตูนะครับ โดยการที่เราจะต้องเอาเครื่องงัดนะฮะ มานะครับ
The wreckage. No problem. What's up?
ไม่มีปัญหา
I'm ready.
ได้กี่คนอ่ะ
Wait orders. Yes, okay.
เนี่ยเครื่องงัดนะ งัดประตู มีคนเจ็บไหมเอ่ย เอาครับ งัดครับ เรียบร้อยครับ เปิดละ โหบี้เลยอ่ะ มีคนเจ็บไหมอ่ะ ไม่มี ไม่เห็นมีคนอยู่ในนี้เลยนะ โอเค โอ้ย สมจริงมากๆนะครับ เกมนี้ อันนี้มีคนเจ็บด้วย เอ้ย โอ้ โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย เป็นไรไหมครับลุง โอ้นี่ก็แก่แล้วนะหัวล้านด้วย
I'm ready.
ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับ โอเค เราต้องเรียกรถพยาบาลนะครับ ไม่ใช่รถพยาบาลนะ
Needs a doctor.
โอเค มาตรงนี้เนาะ เรียกว่าหนึ่งคันนะครับ โอเค แล้วก็ alert emergency นะครับ ด็อกเตอร์เอาหมอนะครับ ลงมานะฮะ เพื่อ แล้วก็คลิกที่ โอเคอ่ะ คลิกที่ button นะฮะ ถึง get out นะ ออก มาแล้วครับ รถพยาบาลมาแล้ว มีผู้เจ็บนะครับ อ่ะ ลงจากรถนะครับ
Good. Yes. Now select the emergency
โอเค แล้วคลิกมาที่ผู้ป่วย
Click the injured driver. The doctor will
เออเนี่ยนี่คือต้องไม่เนตทุกอย่างนะ
make a diagnosis.
คือต้องเรียกรถให้มันถูกสถานการณ์ด้วยเนาะทุกคน เอาละ ชนแค่นี้ไม่เป็นไรนะ แต่รถคุณนี่เสียหายหนักเลยนะ น่าจะต้องเรียกประกันซะหน่อยแล้ว โอเค ม่านตา เป็นไงบ้าง รู้สึกว่ายังรู้สึกตัวอยู่เพราะรู้สึกแบบตัวมันยังขยับอยู่ นะ
When the patient's health bar is red, Partially empty. They are not fit to be transported.
เราทำอะไร วะ
During treatment,
ให้นะให้เลือดเหรอ
R will gradually
หรือให้น้ำเกลือวะ
only when
ให้ยานะครับเขาฉีดเข้าเส้นเลือดแล้วก็มันรู้สึกเหมือนกับ
the scene.
เขากำลังให้อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาน่าจะให้เลือดปะวะ รู้สึกว่าเสียเลือดนะฮะให้เลือดมันให้เลือดอย่างนี้เหรอให้อะไรไม่รู้นะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาจะฉีดเข้าที่เส้นเลือดนะฮะเส้นเลือดตรงมือ หรืออาจจะให้ยาอะไรก็ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ
Good work. Is now ready for
Request Ambulance นะครับ
the ambulance and
มาเรียก Ambulance มานะฮะอันนี้ มันไม่ใช่ <laughs> ไม่คือมันไม่ได้ไปกับรถคันนี้หรอเพราะนี่เป็นรถรถหมอนะ โอเครอ Ambulance ก่อนนะทุกคนทุกคนแบบยืนนิ่งกันเลยนะ มาแล้วครับ Ambulance เรา go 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 แล้วก็ออกจากรถนะต้องทำทุกอย่างนะ
Well done. Now select the paramedics and
Yes. Okay, no problem.
แต่ละคนเจ็บ เหรอ
airlift the patient. The paramedics will then take the patient to the hospital in the ambulance.
มันจะส่งไปที่โรงพยาบาลเนาะ นี่ทับหัวคนไปเลย โอเคเรียบร้อย ได้ตัวแล้วไปเลย เชิญแล้วใครจะเปิดประตูให้เนี่ย นี่นะฮะ นี่อุบัติเหตุเล็กน้อยนะ โอเคไปแล้ว ครับส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
To take care of the wreckage, as it is no longer roadworthy.
อ๋อนี่มายกรถนะฮะ โอ้โหนี่มันทีมยกรถเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
Count me in.
โอ้โห มีคนยืนดูตรึมเลยนะทุกคน นี่ครับ รถยกนะฮะมาละ ไปจ้านี่ครับครบคันเลยนะเนี่ยทุกคน ครบทุกอย่างเลย
Understood.
Once you have selected the tow truck, right-click on the crashed vehicle is enough.
อ่า understood มันก็คือ understand นะฮะ ดูสิทำไง นี่ฮะยกแบบนี้เลยนะครับ โคตรง่าย โอเค นี่ฮะดูระบบไฮดรอลิกทุกคน ด้านบนนี้ โคตรแจ่ม ไปจ้า
Good work. Mission complete.
อ่ะ
Now you need to send all emergency personnel and vehicles back to base.
ตรงนี้ต้องมาเก็บความสะอาดด้วยไหมเนี่ย
New units will be automatically prepared and restored, ready for the next emergency.
โอเค
I'm ready. Yes, sir.
คือรถไป
What's up?
Yes, I'm ready. Aye, aye, sir. Await orders.
ขึ้นรถไป
Yes. Count me in. Await orders. I'm ready.
ไปกลับบ้านกลับช่องไป เอช คิว นะครับไปที่ ศูนย์ของเรานะครับ
Got it.
และนี่คือการ tutorial นะฮะมันสอนเราอยู่ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็
Just received
ภารกิจต่อไปไม่รู้มันให้เราทำเองหรือเปล่านะ
So
แต่เขายังไม่ได้สอนเรื่องนี้เลยนี่หว่าตำรวจเนี่ย
perpetrator,
มีเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ
click the flashing icon with the asterisk on the right
ไป
taken straight to the scene.
คลิกที่ไอคอนถัดไป พื้นที่ตรงนี้คืออะไรเอ่ย รู้สึกว่ามันจะมีการก่อจลาจลเลยหรือเปล่า
Okay, the culprit is marked on the map with an icon.
โอเค อาคลิกไปแล้วนะครับ
Send a patrol
Request Police Car นะฮะ ไอ้นี่มันคือใครวะ
Offender, get the police officers out of the car.
เหมือนโดนอะไรสักอย่างอะเนี่ย นี่ฮะมา มาปราบพวกโจรกันนะฮะ หรืออาจมันอาจจะไม่ใช่โจรก็ได้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่กำลังเดือดร้อนนะครับ ก็รถคันหนึ่งจะมีอยู่สองนายเนาะจริงๆมันนั่งได้สี่คนอะ โอเคเซ็นเอ่อเจ้าหน้าที่นะฮะ ไปหาเจ้าคนดีนะครับ เมื่อเขาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ ให้เราเก็บตำรวจลงจากรถ อ่ะ โอ้ช่วยด้วย เอ้าโจรอะไรวะวิ่งมาสู้กับตำรวจ
Is aggressive.
เฮ้ย
The remaining police officers
คนบ้าเลยทุกคนมันสู้กับตำรวจดูดิ
so they can stop him in his tracks.
เอาสเปรย์น้ำตาเฮ้ยสเปรย์พริกไทย
Criminal out of action.
ฉีดมันโอ้ยส สตา
Get the second police officer.
เฮ้ยตัวมันต้องวิ่งหนีดิอันนี้มันวิ่งเข้าหาตำรวจเลย
Hurry.
โอเค เมื่อเขาบอกว่าถ้าแบบ
The offender.
มันกำลังแบบรู้สึกแบบแสบตาอะไรเงี้ยให้ให้รีบจับกุมเลยครับ โคตรตลกเลยเมื่อกี้สู้ตำรวจนะครับบ้าหรือเปล่าโจรเลยสู้ตำรวจวะเนี่ย เอาไป นี่เข้ามาใส่หนู โอเค first step เรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ
Now ready for your first job.
ก็ถือว่าให้มีอะไรให้ทำเยอะนะครับไม่ใช่แค่แบบเล่นไปดับเพลิงอย่างเดียวนะคือเล่นเป็นทุกอย่างเลยทุกคนที่เป็น emergency อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ถูกส่งไปที่ เอช คิว นะครับซึ่งรู้สึกเป็นสถานปฏิบัติการทุกอย่างนะ คือทุกอย่างจริงๆนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะครับ โอเคลงใต้ดินไปแล้วโอเคครับเข้าสู่ช่วงสถานการณ์ต่อไปนะครับตรงนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ยมันแข่งรถกันนี่หว่าเฮ้ย โอเค รู้สึกว่าจะมีการแข่งรถกันนะครับปิดถนนแข่งรถกันหรอ นี่มีการโอ้โห ต้องเรียกรถอะไรวะ อ่ะกดดูดิ เฮ้ยมันแข่งรถกันทุกคน มีอย่างนี้เดี๋ยววะเนี่ย ไปแล้วจ้า มันจะเกิดอุบัติเหตุเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหมีต้นเจ็บสามคนนะครับทุกคนแล้วก็อาคารไฟไหม้นะฮะต้องเรียกรถโอ้โหคันหนึ่งมันทำความเสียหายขนาดนี้เลยวะเนี่ย ผมว่าน่าจะต้อง water thunder เดี๋ยวนะ heavy ตรงนี้มีหัวใจน้ำเอาเอาคันนี้แล้วกัน
Aye, aye, sir.
โอเค ambulance ไม่เห็นมีเลย
Yes, sir. Can do.
เรียกมาเรียกมา ว่าอีกคันหนึ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน
Okay, I'm ready.
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับ manage ดีๆนะครับ
All right.
โอเค มีอยู่สองคนเองเหรอ
Orders.
ต้องใช้เป็นถังดับเพลิงอันนี้นะฮะ
Understood. Yes, got it. Yes.
แล้วก็ให้เราชี้ไปที่ไฟเนาะ
Count me in. I'm ready.
ชี้ไปที่ไฟ
I'm ready.
เดี๋ยวขอควบคุมเพลิงก่อนนะครับ
Yes. Right away. What's up?
คืออันนี้มันแบบมันแบบว่ามันเขาเรียกไงดี
All right. Wait.
คือแบบมันมันไฟมันไหม้เยอะนะฮะทั้งตึกเลยอะ เอารถน้ำมา โอ้โหทั้งตึกเลยเหรอ
I'm ready. Right away.
โอเคอันนี้ยก
Wait orders.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้อง
I'm ready.
ผมลืมไปเลยว่ามันจะต้องมี โอ้โหมันมันครบแล้วนี่หว่า
What's up? Okay.
มีคนเจ็บมีคนเจ็บลืมไปลืมไป โอเคหมอ
What's up? Aye, aye, sir. Yes. Okay.
เออรถหมอไปไหนวะอ๋อหมอนี่มาแล้วนี่
No problem.
หมอเช็คสถานการณ์หน่อยเลย
What's up?
มามามา ช่วยช่วยผู้คนก่อนนะครับ
Yes. All right. Okay.
มันจะไหวไหมเนี่ย อ๋อคันนี้ไงช่วยควบคุมเพลิง
Got it. Yes.
รดน้ำนะฮะ โอเคโห เป็นเรื่องเลยเนี่ย นี่ครับควบคุมเพลิงไป
Yes.
อันนี้ลงมายังลงมาแล้วนะครับสองคน โอเคเรียบร้อยนะครับปฏิบัติการเบื้องต้นเรียบร้อย
I'm on it. What's up?
คนนี้ต่อนะครับ
Yes, sir.
โอ้โห อาการน่าเป็นห่วงนะเนี่ย
All right.
อ๋อรถหมออีกคันนึงแล้วกันนะ ผมว่างานนี้
Keep fleeing gangsters in your sights.
โอ้โหเฟลเดี๋ยวกันนะ
Cut them off and stop them from escaping.
อื ม โอ้โห ทุกคน ควบคุมเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าโจรจะหนีไปได้นะครับโอ้ทำทุกอย่างในในในนี้เลยเหรอผมไม่คิดว่ามันจะมีคนแบบ ไม่คิดว่าไอ้พวกแข่งรถมันจะหนีไปได้นะเดี๋ยวนะ นี่ส่งตำรวจมากันเลย ดักหน้ารถก่อน ดูจะเป็นยังไง โอ้โหเข้าคาซีกันว่ะ เอาไปทุกคนเอาไป ทุกคนจำไว้นะว่ามันจะมีรถคันสีเนี่ย รถคันสีฟ้านะฮะ แล้วคือจะไปกดยังไงให้มันทันวะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็แบบฉุกเฉิน emergency หมดเลยอ๋อนี่นี่ แม่งโจรอยู่นี่นี่หว่าเนี่ย ผมลืมคิดไปเลยมันผมไม่ไม่คิดว่ามันจะมีโจรไง เออไม่คิดว่ามันจะมีโจรนะฮะ เดี๋ยวให้สองคันนี้ควบคุมเพลิงอยู่ข้างหลังแล้วก็ อันนี้สองคันมาควบคุมเพลิงตรงนี้นะ แล้วต้องมาบังคับให้คนแบบอันนี้ด้วยนะตำรวจแต่ละตำรวจเนี่ยแบบ อันเนี้ย ไปจับมันสิ เอาปืนยิงแม่งเลย หยุด
What's up?
โอเคคนหนึ่งเดี๋ยว เอ่อเอานี้มาควบคุมเพลิง อีกคนหนึ่งก็เอานี้ไปเปิด โอเคอันนี้ออกมาให้หมด
Yes. Aye, aye, sir. I'm ready.
อ่ะตอนนี้ควบคุมเพลิงแล้วนะครับ
What's up? Yes, sir.
ควบคุมเพลิงแล้ว อันนี้มาควบคุมตรงนี้แล้วกัน
Count me in. Yes. Okay. Aye, aye, sir.
จะปล่อยมันหนีไปได้นะครับ โอเคช่วยคนได้หรือยังดูกำลังช่วยนะครับ ไปถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้พวกโจรอะโอ้ตรงนี้เขามีคนเจ็บด้วย
What's up? Got it. Consider it done. I'm on it. No problem. Right away.
ไปไหนแล้วอ่ะ
Consider it done.
เมื่อกี้มันวิ่งมาทางเนี้ย
No problem.
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันทำ damage ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ มีคนเจ็บตรงนี้คนนึงอ่ะ และไอ้หัวขโมยวิ่งไปไหนแล้ววะตำรวจไปไหนแล้วอ่ะ
Understood.
ตายไปหรือเปล่า
Consider it done.
เดี๋ยวนะทุกคน ไอ้ตำรวจวิ่งไปไหนวะ ไม่มีอยู่ในแมปแล้วด้วย
What's up?
ต้องอย่างละสองคันเลยเนี่ย
What's up?
โอเคเรียบร้อยนะครับ
Yes, okay.
ต่อมาก็ไปควบคุมช่วยคนควบคุมเพลิงนะครับ
The ambulance yes, taking the casualty to the hospital
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
What's up?
เพลิงควบคุมได้ยัง
Okay.
ตรงนี้มาตรงนี้มา
Wait order. Count me in.
ไอ้ตำรวจตรงนี้มันไปไหนหมดวะ
Got it.
เออมันผมเห็นมันวิ่งมาเนี่ยอ๋อโดนยิง เรียบร้อยครับ จับมันได้ไหมโอเคไม่เป็นไรเอาลืมไปว่ามีสองคนนี่หว่าตรงเนี้ยมาหาไอ้นี่ก่อนแล้วกันควบคุมเพลิงได้ยังอ่ะมาช่วยหน่อยมันยังเหมือนจะติดไฟอยู่เลยตรงนี้ยังติดไฟอยู่นะฮะอ่ะเรียบร้อยต้องเรียกอีกคันหนึ่งเนาะต้องเรียกมามันไม่สามารถขยับได้นะตรงนี้เอาเฮ้ยไปเนี้ยเราเราผู้ป่วยกันนี่ฮะกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะอาจจะโดนปืนไฟฟ้านะฮะโอเคอ่ะเพลิงน่าจะควบคุมได้แล้วนะฮะกลับไปผมผมว่ารถอย่างนี้น่าจะดูแบบ work สุดละควบคุมเพลิงได้แล้วนะฮะแล้วก็ให้พวกคนพวกเนี้ยขึ้นรถไปแล้วก็เรียกรถนะฮะไปขึ้นรถในเมื่อควบคุมเพลิงได้แล้วก็กลับได้เลย
What's up? Right away.
โอ้ลืมไปจอดไกลเกิน
What's up? Okay.
มาคุณหมอขึ้นรถ
Aye, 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 sir. All right.
Yes, I'm on it. Away.
อ่ากลับฐานนะฮะ
Can do. I'm ready.
กลับฐานได้
Await orders.
นี่เหลือนี่คนหนึ่งนี่หว่า
Right away.
เซ็นมาอีก อ้าว เฮ้ยรถพยาบาลกลับไปแล้ว ตายเลยเซ็นมาอีก โอ้หมดแล้วอ่ะ
Yes, okay. Consider it done.
ผมก็ลืมดูเลย
I'm on right. Yes, sir.
Yes. Can do.
โอเค ไปจ้า
Yes. Okay.
โหหนักอึ้งเหมือนกันเนี่ยงานแรกของเรา
Ambulance is taking the casualty to the hospital ward in the base. All right. Sir. Wait orders. Yes, sir. Aye, aye, sir. Done. Yes.
What's up? Okay.
ไปขึ้นรถ
Yes. Okay. I'm ready. Wait orders. Yes. Right away.
เอ๊ะได้คันนี้ของใครอ่ะ
Yes.
อ๋อคันนี้ก็เอาลงมา
Yes.
I'm on it.
อืมเทคนิคอล อ๋อหมอ
I'm ready. Consider it done.
รู้สึกว่ามันยังมี อ่ะ นึกว่าจะทำให้เสร็จนะฮะ โอเค โอ้โหได้บอลเองนะทุกคน โคตรโคตรปวดหัวเลยนะฮะทุกคนนะ โอ้โหแบบเร่งด่วนมากเลยแต่ละอย่างนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ให้ใครชอบเกมแนวนี้ก็ไปหาซื้อได้นะใน Steam นะทุกคนครับ ไปแล้วครับทุกคนครับ บ๊ายบาย